Ladies and gentlemen, tonight
ไอ้เมฆอยู่แล้ว
we proudly to present K sanim ขึ้นรา Come on
ไอ้เมฆ
เข้ามา เข้ามา K sanim ขึ้นรา Come on ตามออกไป ชก ชก ชก
กรรมการน้ำออกนอกน้ำ
ออกนอกหนามไอ้เมฆระวังแขนมึง ปิดประตู
ชก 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 ชก
ไปมึง
ชก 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 ตบกรรมการอะเฟรมช่วยด้วย เฟรมมันตบกูเฟรมอะ เหี้ย ดุยไม่ยอมเล่นด้วยเลย ชอบไปถ่ายไฟถ่ายไฟด้วยถ่ายไฟด้วย โช
โอ้ ไอ้ดุยแม่งห่วงเนื้อ
กรรมการไม่เช็คกรรมการไม่เช็ค
หนึ่งสองสองแล้ว
ยังสู้ไหวอยู่นะครับผม
เหนื่อยเฮีย
อะไรวะ
แย่งกันไกล
อ้าวไม่เอาอะไรแล้ว
ตรงว่าเหนื่อย
โอ้ไม่เอาอะไรเลย
บอกตรงว่าเหนื่อย
โอ้ โอ้โอ้ไม่เอาอะไรแล้ว
เหนื่อยเนี่ย
ดุยไม่เอาอะไรแล้ว
ทั้งเหนื่อยทั้งร้อน
เออไอ้เฟรมนี่แม่งขึ้นจริง อ้าวซึม
ดื่มซึมเศร้าเลย
จากสนุกจะเป็นเงียบ แอร์พังเลยจ้า